อยู่ที่ระยองรีสอร์ทจ้ะเพื่อนๆ มาเที่ยวเขาแหลมหญ้าแล้วก็เลยมาทานอาหารที่นี่ค่ะ นี่เลย ระยองรีสอร์ทนะคะทุกคน สถานที่ใหญ่โตอลังการมาก ซึ่งเปิดมานานแล้วล่ะ แล้วก็เคยมา2ครั้งแล้ว ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่3ให้ดูบริเวณรอบๆเพื่อนๆ เขาจัดต้นไม้ได้สวยงามมาก เนี่ยก็คือ โซนนี้เป็นโซนคาเฟ่นะ โซนที่เรายืนอยู่เนี่ยเป็นโซนคาเฟ่ สามารถที่จะมานั่งทานอาหารได้ทั้งมื้อกลางวัน แล้วก็ตอนเย็นค่ะทุกคน นี่เลยจะเป็นแบบนี้หน้าตาแบบนี้นะ นี่ก็ยังมีคนมานั่งทานอาหารกัน เนี่ย ตรงนี้ก็คือเขาแหลมหญ้า สวยค่ะ เนี่ยอาคารนี้เคยมาอบรม ก็จะประมาณนี้ อันนี้คือโซนของด้านคาเฟ่นะ ยังไม่หมดนะทุกคน โซนคาเฟ่จะอยู่ติดทะเลเลยเพื่อนๆ อยู่ติดทะเลเลยล่ะเนี่ย เห็นไหม ทะเลเขาสวยงามมากเลยอะ ทะเลระยองสวยงามมาก หรือบางคนเขาก็จะเรียกตรงนี้ว่าอ่าวเพนะเพื่อนๆ อ่าวเพจ้ะ นี่เลย นี่เลย สวยไหมล่ะ นี่ มีโต๊ะ ตอนเย็นคนจะเยอะค่ะ กลางวันมันร้อน คนเขาก็ไม่ค่อยมา แต่เราว่ามันก็ไม่ค่อยร้อนนะ มันก็เย็นดีอะ เย็นดี ดูน้ำทะเลแล้วก็ดูวิวเนี่ย สามารถที่จะเดินลงไปในทะเลได้ โน่นเลย สะพานเดินออกไปไกลมาก แต่ก็คงไม่เดินหรอก เนี่ยค่ะทุกคน ให้ดูวิวของเขาว่าเป็นรีสอร์ทที่ใหญ่โตมาก กว้าง กว้างใหญ่โตมากเพื่อนๆ อันนี้แค่ส่วนหนึ่งนะ แค่ส่วนที่มันติดทะเลด้านนี้ แล้วก็ไอ้ด้านที่เรายังเดินไม่ถึงมันจะขนาดไหนอะทุกคน ซึ่งเคยมาแต่ก็ยังอยากถ่ายนะ นี่อีกด้าน อุ๊ย ไม่ใช่ทำตุ่มเขาหล่นละ <laughs> เนี่ย ก็บางจุดก็ย้อนแสงนะเพื่อนๆ ย้อนแสง เดินลงไปถ่ายรูปไปเช็คอินได้เลย ทะเลงามจริงๆเลย เดินไปสุดลูกหูลูกตา ตรงนี้เป็นอาณาจักรของเขาเลย <laughs> ดูสิ แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ อาหารมาแล้ว เดี๋ยวไปขอทานอาหารก่อน